อันนี้นะคะคือหอยนางรมนะคะ อันนี้แบบไม่ไม่ค่อยใหญ่มากนี่นะคะ ก็เป็นหอยนางรมนะคะ ที่เราเอาขึ้นสดๆมาจากทะเลเลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาพบกับรายการรุบรุบไปไหนค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะประประเดิม อี พี แรกด้วยนะคะ ที่ที่ไหนคะที่กระชังหอยนางรมชายเอนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาเพื่อนๆค่ะมาดูว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูนะคะว่าที่กระชังแห่งนี้มีอะไรบ้างนะคะ ที่นี่นะคะก็เป็นกระชังหอยนะคะ ที่เราได้บอกไปแล้วนะคะ ในตอนแรกนะคะ เดี๋ยวตามมาดูเลยได้เลยค่ะ อันนี้ตรงนี้นะคะ อันนี้อันนี้นะคะก็จะเป็น หอยนางรมนะคะ ที่เขาเพาะไว้ที่กระชังนี้นะคะ ที่นี่มีมันจะมีหอยนางรมแล้วก็หอย หอยอะไรนะ หอยกระหอยพงนะคะ หอยกระพงนะคะ หอยแมลงภู่นะคะ เล่นมุกนะคะเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ แกะก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่คือหอยแมลงภู่นะคะ
หอยนางรม
หอยนางรมนะคะ เล่นมุกอีกแล้วค่ะแป๊กค่ะ <laughs> อันนี้นะคะ คือหอยนางรมนะคะ นี่ตัวใหญ่มากนะคะ ดูนะคะ ขนาดตัวขนาดตัวประมาณนี้เขาเท่าไหร่นะที่เขาบอกเรา
สามสิบ
ตัวละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะคะ อันนี้นะคะแบบ รับประทานเข้าไปนะคะ คือเต็มปากเต็มคำแน่นอนค่ะเดี๋ยวนะคะ ที่นี่นะคะจะมีความเป็นส่วนตัวมากนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะรับนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นรอบๆแล้วก็เป็น คือวันหนึ่งมีประมาณไม่กี่ครั้งไม่ไม่กี่เที่ยวรอบของเรือนะคะเขาจะรับมาเป็นรอบๆนะคะ ก็คือสามารถมาเป็นครอบครัวหรือว่ามาเป็นคู่รักก็ได้นะคะ มาแบบไหนก็ได้ค่ะ คือติดต่อเขามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะมัดไว้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะ หอยมันจะหล่นลงไปนะคะ เพราะมันจะเก็บยากนิดนึง เดี๋ยวมัดไว้ก่อน แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นหอยแมลงภู่นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ขึ้นมาเป็นแบบพวงพวงแบบนี้เลยนะคะ ระวังบาดด้วยนะคะ หอยนี้นะคะ นี่ นี่ อันนี้แบบไม่ไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีหลายขนาดนะคะ เราสามารถเลือกแล้วก็หยิบขึ้นมาต้มสดๆกินได้เลยนะคะนี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะพาไปชิมอาหารนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นหอยนางรมนะคะ ที่เราเอาขึ้นสดๆมาจากทะเลเลยนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าใส่เลยคว่ำแล้วนะคะตัวเดียว นี่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะมาชิมอาหารนะคะ เมนูแรกนะคะ เราก็จะมาชิมกันที่ หอยนางรมนะคะ
นี่ค่ะจะเป็นวิธีการกินหอยนางรมนะคะ อันนี้คือดารารับเชิญนะคะมาปรุงหอยให้เราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะวิธีการปรุงนะคะจะใส่อะไรก่อนหลังแล้วแต่เลยค่ะ เรากินอย่างนี้นะคะ อันนี้กินตามหลังนะ อันนี้ไว้ คนน้ำจิ้ม ไอ้ถือไว้ค่ะกินตามหลังกัดตามหลังมันจะนัว ไม่ก็เดี๋ยวให้ จับเลยค่ะ เลย เดี๋ยวเอาช้อนมาก่อน ช้อนไม่ต้องค่ะ เอาหมดเลยเออ
นี่นะคะวิธีการกินค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จบไปแล้วนะคะกับคลิป Ep แรกของเรานะคะ ที่เรามาชิมหอยบนกระชังชายแอนนะคะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรกนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะฝากติดตามเพจนี้ด้วยนะคะ เพจรุบรุบไปไหนนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะคะ เพราะเป็น Ep แรกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน